ดีจ้า คลิปนี้ก็จะมาในหัวข้อใครที่กำลังคลั่งรักคุณอยู่นะคะ จะมีให้เลือกทั้งหมด 3 สีนะคะ 3 หัวใจนี้เลย ม่วงน้ำเงินแดงนะคะ ใครกำลังคลั่งรักเราอยู่นะคะ ซึ่งบางทีเราอาจจะไม่รู้ก็ได้ ก่อนอื่นที่จะไปรับชมรับฟังฝากกดหัวใจกดติดตามพี่ไว้ด้วยนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานดีๆนะคะ แล้วเลือกสีม่วง น้ำเงินแดงจ้า คนที่เลือกสีแดงนะคะ ใครที่กำลังคลั่งรักเราอยู่นะคะ มาดูกันนะคะ ว่าคนคนนั้นเป็นใครเขาบอกว่าเป็นรุ่นน้องนะคะ ที่แบบว่าสนใจคุณมานานแล้วแอบชอบมานานแล้วจ้า แต่ว่าเขาแบบว่าไม่กล้าที่จะเปิดเผยก็ได้แต่แอบส่องแอบดูอยู่อย่างนั้นแหละเนาะมันก็เป็นความแบบคลั่งในระดับหนึ่งของเขานะจ๊ะคนที่เลือกสีม่วงนะคะ มาดูกันนะคะ ว่าใครที่กำลังคลั่งรักเราอยู่นะคะ มาดูกันคนคนนี้เป็นคนที่แบบว่าอาจจะแบบเป็นคนที่ไม่ค่อยที่จะสนใจใครเยอะยิ่งนะคะ เข้าถึงยากโลกส่วนตัวสูงนะคะ จริงๆแล้วเขาแอบคลั่งรักคุณอยู่นะคะ มันเป็นแบบลักษณะคนที่ดูเป็นผู้ใหญ่แต่หน้าเด็กประมาณเนี้ย อารมณ์แบบว่ามันว่าหัวใจเนี่ยแบบเด็กละอ่อนแต่ว่าภายนอกดูเป็นผู้ใหญ่นะจ๊ะใครกันนะมาถึงหัวใจสีน้ำเงินนะคะ มาดูสิว่าใครกำลังคลั่งรักเราอยู่นะ เขาบอกคนคนนี้นะคะ เป็นเพื่อนเก่านะคะ เพื่อนเก่าของคุณเล่นเคียงกันมานะคะ เขาคลั่งรักเราอยู่ เขารู้สึกว่าเฮ้ยแอบส่องแอบดูสักหน่อยนะ เขาแบบสนใจเรามานานแล้ว แต่ว่าเขาก็คิดว่ามันคงเป็นไปไม่ได้หรอก ขอคลั่งเธออยู่ไกลๆนะคะ อาจจะมีจิกบ้างกัดเราบ้างเนาะ แต่เขาคลั่งรักเราอยู่นะจ๊ะ